สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีฮะคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
ครับ
เรื่องค่าลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกที่คุณน้ำแข็งว่าเนี่ย เมื่อวานเนี่ยผมขีดทิ้งขีดเส้นใต้ทิ้งท้ายไว้ว่า เรื่องนี้เนี่ยมันต้องโปร่งใสนะมันต้องตรงไปตรงมานะมันต้องตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนนะ เพราะขณะนี้เนี่ย คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาแคลงใจกันมากครับ ว่าทำไมเราถึงถูกโกงราคา สูงขึ้นขนาดนี้ ถ้าคิดจากการเจรจาครั้งแรกๆเนี่ย ตามข่าวก็คือว่า มีการคุยกันที่ตัวเลขแปดร้อยกว่าล้าน และมันกลายมาเป็น พันห้า พันหก ได้ยังไง แล้วตอนที่ ตัวแทนฟีฟ่าเอาลิขสิทธิ์มาเล่ขายเนี่ย เราก็ได้รับรู้จากผู้บริหารสถานีโทรทัศน์หลายช่อง ว่าเขาไปเที่ยวได้ขายช่องนั้นช่องนี้ ก็คุยกันในราคานี้แหละ แปดร้อยบวกลบ ราคาต่ำกว่าแปดร้อยก็มี หกร้อย เจ็ดร้อยก็มี แล้วทำไมมันถึงกลายมาเป็น พันหกร้อย ล้านในวันนี้ ก็เลยตั้งคำถามว่ามันไปบวกอะไรกันนักหนา ก็เลยกลายเป็นคำถามที่ว่ามันโปร่งใสกันหรือเปล่าตรงไปตรงมาหรือเปล่า มีเงินทอนหรือเปล่างานนี้เนี่ยมีใครได้ประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่ต้องตรวจสอบ และต้องหาคำตอบ ขณะที่ยังหาคำตอบไม่ได้เนี่ย วันนี้ก็มีข่าวนี้โผล่ขึ้นมา เป็นหัวข่าว แฉนายหน้าซื้อลิขสิทธิ์ฟีฟ่า มาขายให้รัฐบาลไทย หวังกินหัวคิวจนพุงปลิ้นนับพันล้านบาท โอ้ เห็นหัวข่าวแล้วตกใจครับ คนที่ออกมาแฉคืออาจารย์เกษมสันต์วีรกุล นักวิชาการอิสระก่อนนี้ก็เคยป้วนเปี้ยนอยู่ในวงการสื่อนี่แหละ อาจารย์เกษมสันต์เนี่ยเขามี เขาเคยเข้าไปรับรู้รับทราบเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาลิขสิทธิ์ ในอดีต เขาโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่า จากประสบการณ์ที่เคยถ่ายทอดสดฟุตบอลโลก อยากให้รัฐบาลตรวจสอบสามเรื่องหนึ่ง สัญญาณการถ่ายทอดสดเซ็นตรงกับฟีฟ่าหรือเปล่า ก่อนหน้านี้เคยมีการอ้างกันว่าฟีฟ่าเขาไม่เซ็นโดยตรงนะ ก็เลยมีคนตั้งบริษัทกลางไปรับลิขสิทธิ์ ไปรับสิทธิฟีฟ่าแล้วมาขายต่อ ตอนหลังเนี่ย ก็ตรวจสอบพบว่า เป็นบริษัทที่คนไทยเป็นเจ้าของครับ คนไทยที่ว่าเนี่ยเป็นคนที่มีบทบาทในวงการฟุตบอลบ้านเราและระดับสากล แล้วบริษัทดังกล่าวนี้แหละก็ฟันส่วนต่างไปพอสมควร ถ้าบอกชื่อ ต้องร้องว้าวกันทั้งบ้านทั้งเมือง นี่เรื่องข้อที่หนึ่ง ข้อที่สองอาจารย์เกษมสันต์บอกว่า ถ้าต้องเซ็นกับนายหน้าต้องขอดูค่าถ่ายทอดสด ต้องขอสัญญาณที่เขาเซ็นกับฟีฟ่ามาดู จะได้เห็นว่าเขาจ่ายไปเท่าไหร่ แล้วเอามาขายรัฐบาลเท่าไหร่ สมัยก่อนเนี่ย ค่าถ่ายทอดสดหลักห้าร้อยล้านเท่านั้น เที่ยวนี้มันไปตีโป่งกันเป็นพันล้าน ส่วนต่างคงมากพอสมควร แล้วก่อนหน้านี้เนี่ย เงินที่ได้มาเป็นเงินเอกชน ขนาดเจ้าสัวยังจ่าย ยังส่ายหัวว่าจ่ายไม่ไหว อ่าแล้วคราวนี้ มันเป็นเงินภาษีอากรของคนทั้งประเทศ ก็ต้องดูให้ดีครับเวรกรรมมันมีจริง อ่าทีนี้ข้อที่สาม สัญญาที่จะเซ็นเนี่ยมันเป็นแพ็กเกจที่ รวมเพื่อนบ้าน เป็นแพ็กเกจที่รวมเพื่อนบ้านสมัยก่อนสิทธิการถ่ายทอดสด ไทยกัมพูชาเมียนมา ถูกรวมไว้เป็นแพ็กเกจเดียวกัน บริษัทนายหน้าก็เอาเงินเจ้าสัวไปเอาสิทธิ์มา พอได้สิทธิ์กัมพูชาและเมียนมาไปแบ่งขายกันแบบเนียนๆเงินเข้าบริษัทตัวเองฟันกำไรซะอีกต่อหนึ่ง เจ้าสัวก็ต้องส่ายหน้าอีกรอบจนคอเคล็ด คราวนี้สิทธิเป็นแพ็กเกจเหมือนเดิมหรือเปล่า มีคนทำอีกเหมือนเดิมไหมนี่ ฟังแล้วน่าตกใจไหมล่ะครับ นี่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากคนที่อยู่อยู่ในวงการนี้มาก่อน เขาเกี่ยวข้องกับเคยเจอเจรจาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกมาก่อน ฉะนั้นก่อนจะเซ็นสัญญา มันต้องมีการตรวจสอบให้มีความชัดเจนในทุกขั้นตอน ตามที่อาจารย์เกษมสันต์ว่านั่นแหละ ไม่ว่าแหล่งเงินที่เหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน ล้านจะมาจากไหนก็ตาม มันมีความไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า เจ้าของเงินเขาไม่โอเคนะครับ ตอนนี้เนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยคุณก้องศักดิ์ยอดมณี ต้องโชว์ความโปร่งใส ต้องแจกแจงรายละเอียดให้มากกว่าที่ชี้แจง กับกสทช.เอาเป็นว่า อย่าให้หลังบอลโลกผ่านไปแล้วมันมีคนถูกดำเนินคดีก็แล้วกัน ทีนี้ก็มีคนถามว่าว่า มติกสทช.สี่เสียงที่อนุมัติเป็นเงินหกร้อยล้านเนี่ย เอาฐานอะไรมาทำไมไม่เป็นเจ็ดร้อยทำไมไม่เป็นแปดร้อยทำไมไม่เป็นห้าร้อย หกร้อยล้านมาอย่างนี้ครับมาจากการเจรจาพูดคุยกันระหว่างดร.ก้องศักดิ์ กับกรรมการกสทช.ที่บอกว่า เขาจะพยายามเจรจาจากสามสิบหก ล้านดอลลาร์เนี่ยให้เหลือยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ แล้วก็ยี่สิบแปดล้านดอลลาร์ก็พันกว่าล้านบวกโน่นนี่นั่นก็จะเป็นเงินทั้งหมด น่าจะตกลงกันได้ที่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เอ้าถ้าเป็น หนึ่งพันสองร้อย กสทช.ก็บอกถ้าอย่างนั้นจะอนุมัติให้ครึ่งหนึ่งของ หนึ่งพันสองร้อย ก็หกร้อย ตัวเลขหกร้อยมาจากตรงนี้ ฉะนั้นนี่เรื่องของ ฟุตบอลโลกซึ่งจะต้อง แสดงความโปร่งใสให้มันชัด จะบอกว่าตอนนี้คนข้องใจกันมาก อีกประเด็นที่จะขีดเส้นใต้ตอบคำถามแฟนรายการเมื่อวันศุกร์วันนี้ เขาถามเรื่องความคืบหน้าเรื่องทุนจีนสีเทาที่เป็นข่าวใหญ่ ถามว่าสุดท้ายผลดำเนินคดีจะไปถึงไหน มันจะสาวไปถึงคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังมากน้อยแค่ไหน ได้คุยกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่าวันจันทร์ที่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ จะสรุปความเชื่อมโยงกับกลุ่มธุรกิจทั้งหมด รวมทั้งการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องด้วย ฉะนั้นต้องรอฟังวันที่สิบสี่ ว่าจะสาวไปถึงใคร ระดับไหนอย่างไร แต่ว่าอย่างน้อยตอนนี้เนี่ย ทุนจีนสีเทาเหล่านี้โดนบริษัท ที่ที่ทำบริษัทกันอยู่ปิดกิจการเพ่นหนีไปหมดแล้ว แต่ว่ามันจะปิดถาวรหรือปิดชั่วคราวก็ขึ้นอยู่กับว่า จากนี้ไปตำรวจจะเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องมากน้อยแค่ไหน ถ้าเอาจริงเอาจังอย่างต่อเนื่องก็คงยากที่จะกลับมากลางแบบเย้ยฟ้าท้าดินได้ต่อ แต่ถ้าตำรวจ ลานยอน เห็นแก่สวย เห็นแก่สินบน ขึ้นมาอีกมันก็กลับมาได้อีก ขึ้นอยู่กับทางเราครับ มาเฟียพวกนี้ที่ไหนกฎหมายจริงจังมันอยู่ไม่ได้หรอก ที่มันมากลางอยู่ได้ในบ้านเราเพราะ เรามีปัญหาเรื่องบังคับใช้กฎหมาย เรามีปัญหาเรื่องคนของเราเจ้าหน้าที่ของเรา ตำรวจของเราบางส่วนไปได้ประโยชน์ แล้วก็เอออห่อหมกให้เขาทำโน่นทำนี่เหมือนที่เป็นข่าว ฉะนั้นผมหวังว่า วันจันทร์ที่สิบสี่พฤศจิกาเนี่ย น่าจะมีความคืบหน้าจากพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ว่าผลของการสืบสวนจะสอบสาวราวเรื่อง ไปถึงใครหรือไม่ยังไงเรื่องนี้ต้องตามต่อครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ